ไปดูจากภาพกันเลยนะคะวันนี้พลตำรวจตรีอนันต์ ศรีหิรัญผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเข้าตรวจสอบวัตถุระเบิดและอาวุธที่ตรวจพบเพิ่มอีกภายในทำเนียบรัฐบาลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดของสำนักงานเขตดุสิตไปพบซึ่งประกอบด้วยปุ๋ยยูเรียน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมเชื้อประทุระเบิดเพลิงระเบิดขวดหนังสติ๊กลูกแก้วลูกหินไม้เหล็กแหลมแป๊บเหล็กน้ำมันเบนซินยาเสพติดชนิดสี่คูณร้อยและใบกระท่อมพลตำรวจตรีอนันต์กล่าวว่าอาวุธทั้งหมดเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดพบบริเวณหลังตึกศูนย์รักษาความปลอดภัยทำเนียบรัฐบาลซึ่งเคยใช้เป็นที่พักของนักรบศรีวิชัยของกลุ่มพันธมิตรหลังจากนี้จะนำหลักฐานทั้งหมดไปประกอบสำนวนการสอบสวนคดีบุกรุกทำเนียบรัฐบาลและในวันพรุ่งนี้จะให้นักประดาน้ำลงไปหาหลักฐานภายในคลองผดุงกรุงเกษมคลองนครปฐมและสระน้ำภายในทำเนียบรัฐบาลเนื่องจากเชื่อว่าน่าจะมีอาวุธและทรัพย์สินถูกทิ้งอยู่อีกเป็นจำนวนมากขณะที่ผู้ดำเนินรายการความจริงวันนี้ก็ได้ออกมาเรียกร้องให้พรรคการเมืองเร่งจัดตั้งรัฐบาลและสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งได้สำเร็จรวมทั้งยังเรียกร้องให้รัฐบาลชุดใหม่ดำเนินการกับกลุ่มพันธมิตรอย่างจริงจังและพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น